ดวนกินอะไรพี่ดวนได้อะไรกินข้าว อ่า พี่หอมบอกว่า ขอบคุณมากค่ะพี่หอมทับกับพี่สุวิมลนะคะทุกคนก่อนแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะวันนี้เราจะมากอดกันในไลฟ์สด วันนี้ถ้าถ้าอะไรนะถ้าเพื่อนไม่ถึงห้าสิบเราจะไม่ลงไลฟ์นะคะแพ้กอดคุณลุงหลังนี้หน่อยคุณแพ้ขาคุณแพ้ขากอดคุณลุงหลังนี้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะหลังนี้หลังนี้หลังนี้คุณแพ้หลังนี้ เดี๋ยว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 ก่อนในเวทีนี่แหละนะคะแป๊บหนึ่งนะคะผูกด้วยผูกด้วยเออ ผูกด้วยรีบผูกแล้วกันนะกอดพี่เออ พวกเจ้าหูบออันนี้มันเป็นมงลงนะคะอันนี้เป็นมงลงพวกเจ้าไล่ตาบอมันก็เจ็บเจ็บดึงดึงดึง
ลุยเฟสนี้เฟสเดียวเลยลุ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 ย
ไหม เราจะขึ้นด้วยกันได้ไหม
อะไรอ่ะ
อุ๊ย
ครูลุงเกิดตอนประมาณวันนี้วันที่ไหนนะเกิดวันที่สิบเมษายนเวลาประมาณอ่าห้าโมงเย็นวันนี้นะเรากอดเอาเพื่อนเนี่ยทุกคนกอดเอาเพื่อนเนี่ยคุณยายอยู่ไหม พี่มนต์น่าจะไปขึ้นเวทีแล้วนะคะคุณยายอยู่ไหมคะคุณยายอยู่ไหม โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนะคะเห็นแล้วนางบอกว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว บอกว่ากดถูกใจกดถูกใจ ระวังเราสะเดิดเออระวังเราสะเดิดไอ้บอกว่าไปล่องเรือมวนบอพี่ขอบคุณนะคะแชร์แล้วไปลบก็ได้นะคะถ้ามันลบเฟซใครถ้ามันลบโปรไฟล์ใครก็เดี๋ยวคุณลุงลงเสร็จก็ไปลบก็ได้นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักครับยินดีได้จากขอบยินดีเหมือนกันค่ะครับผมครับผมนะคะไอ้บอกครับผมครับผมกอดกอดกอดพี่ด้วยขอบคุณมากๆเลยแต่วันนี้บอกเลยว่าบ้านคุณลุงไม่ได้ไปหาใครนะคะโดนปิดปากโดนปิดปากพรุ่งนี้เช้ายี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่รู้น่าจะเป็นนู่นแหละบ่ายบ่ายนู่นได้น้องมาวินหน่อยเด้อเพิ่นมาหาลูกเรือด้วยจ้าเพิ่นมามือที่สองเราทุกคนกอดเพิ่นเนี่ย
กอดแล
เอ้ย้
วกอดแล้วไปหาแล้ว
เดี๋ยวนะ กอดกอดกอดแล้วใช่ไหมคุณยายบ้านค่ะปูสาดไว้อันอันอันนี้ก่อนสาดยาวไปถึงถนนอ่าตรงกลางถนนเลยนะคะนั่งไปเลยตอนนี้เอาอะไรนะเรียกว่าเอาจิตอาสาควรเลิกแล้วนะคะทองกวาวนะคะวันนี้ทองกวาวก็จะมาขอขอบคุณทุกคนทุกบ้านนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณยายน้องมาแน่กอดเพื่อนแน่กอดเอากันนะคะกอดเอากันนะคะทุกคนกอดเอากันนะคะกอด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 พี่มนต์บอกกอดจ้ากอดเออเอาแต่ว่าไปแบบเมาะเมาะแม่แม่นะคะคุณลุงจะไม่สามารถไปเยอะได้เพราะคุณลุงเพิ่งเกิดเมื่อนี้คอยเพิ่งเกิดคุณลุงวิ่นหัว <laughs> เออเอาไปสิหัวลอยหัวลอยอย่างกับว่าลูกหัวลอยอย่างเดียวเออไอ้บ่าวจะมันจะมันจะมันจะเพิ่มยากนะคะที่โคราชบ้านฉันเพจมันจะเพิ่มยากเลยมากเลยแหละเพจเนี่ยเพิ่มเนี่ยกอดเอาเพื่อนๆในห้องนี้หมดเลยเพื่อนๆในห้องนี้ก็มีมืออาชีพอะไรนะซุปซุปเปอร์สตาร์บ้านหนองโคลนนะคะจังหวัดบุรีรัมย์
ใช่ซูเปอร์สตาร์บ้านหนองโคน
สาวสวยแห่งบ้านหนองโคลนนะคะคนนี้เลย ขอบคุณคุณแพ้เด้อขอบคุณคุณแพ้นะคะ ที่มาส่งพลังบวกนะคะ ที่มาเป็นมาเพิ่มมาเพิ่มอ่ามาเพิ่มพลังใจให้นะคะ อันเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จะบอกวิธี นี่สมมุติคุณแพ้พลังใบกดถูกใจ อ่า ตรงนี้จิ้มเป็นยังกดถูกใจนะคะ กด <laughs> มาแล้ว มาแล้วพี่หายโอ้ย
อีก
โคราชบ้านฉันบอกว่า
ตรวจสอบเป็นเดือนสองเดือนอีก
สวัสดีค่ะแม่จาน
สู้ดีเปิด สู้
ทักอะไรนี่
ดีเปิดเฟซดีกว่าค่ะ
ทักอะไรวะเนี่ยทักอะไรวะเอ่อแม่จานพี่โอปอน้องสาวลุงนะคะพี่ชายหอมนะคะ อ่าน้องเดี๋ยวนะเจ๊
เคยดูไหมทองกวาวอ่ะ
เจ๊หนูเปิดแล้วนะเพจอันนี้เฟซหนูเฟซใหม่เจ๊ก่อนหนูเดี๋ยวนี้
เย่เย่เย่
เนี่ย
เย่
กอดเองก็ได้นะคะใครคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วก็กดหัวใจให้หน่อยคุณลุงจะขอกอดเด้อ นะคะคุณลุงจะขอกอดนะคะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนะคะเห็นแล้วนางบอกว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลุยเฟซนี้เฟซเดียวเลยลุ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 ย
ใช่ไหม เราจะขึ้นด้วยกันได้ไหม
อะไรอ่ะ
อุ๊ย
อะไรแบบว่าไปสักอาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วก็ลองไลฟ์ดูวันละหน่อยวันละหน่อยนะคะ หาลูกเรือก่อนสิใช่ไหมคุณโอปอเออกอดเอากันอันพิมพ์ซื้อบ่ได้เด้พวกเจ้าต้องกดหัวใจถูกใจให้กันนี่นี่เพราะท่านเห็นบ่ได้กดกดถูกใจให้กันพวกเจ้าก็กอดกันได้ ทักทายครับใช่ไหม ใครยังไม่กอดคุณลุงกอดให้เนี้ยแปดดวงตากอดบ้านหลังนี้ให้หน่อยนะคะแปดดวงตาเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ กอดบ้านนี้หน่อยทุกคนเลยครับเออรักกันรักกันใช่น้องใหม่น้องใหม่ถูกต้องนะคะลุงนภาคือหลังใหม่นะคะอ้ายแพ้อ้ายแพ้นะคะบ้านหลังบ้านหลังใหญ่คุณลุงอ่ะ พี่แพ้ไปกอดไอ้บ่าวสุวรรณหน่อยเด้ออู้ฉันอ่านคอมเมนต์บอท่านล่าสุดเดี๋ยวนะคะสวัสดีจ้าไอ้บ่าวเออสวัสดีทุกแม่แม่ พี่สุยบอกว่ากอดกอดจ้าอ้ายเข้ามาปุ๊บก็ได้ยินลุงนภาใครบอกกอดผมผมงงกอดกอด ฟังฟังฟังนะคะสวัสดีแม่จันจ้าเหมือนพี่ปอว่านั่นแหละนะคะคือก็เลยตัดสินใจเปิดอ่ะอย่างก่อน อะไรล่ะ ก็เห็นคุณยายบอกว่าลูกเรือยังไม่ครบนะคะคุณครูเลยบอกว่าคุณยายได้แปดคนพี่โอเคแปดคนใช่ไหมคนอ่าจับไม้จับมือกับพี่สาหน่อยเด้อนะคะพี่สาก็เป็นเอ่อ creator ที่น่ารักเหมือนกันนะคะนางก็จะชอบโทรศัพท์อยู่เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน คุยกันทักทายกันขอมารวมเด้อขอมารวมเด้อนะคะขอมารวมขอมารวมนะคะเออ ฟังอยู่ค่ะครูคุยไม่ทันจ้าครูนี่ดารณีหลังนี้นะช่วยไปกอดฝาแฝดคู่ลุงด้วยครับเมียนฝาแฝดเหมือนกันทุกอย่างนะคะไม่รู้หลังไหนสวยกว่ากันนะคะ
หน้ามืดมาก บ่นบ่นบ่อยๆเขาจะได้ปลดล็อกให้
ใช่ วิลองเชิญ สกุลพิมพ์ขึ้นได้ไหม
ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปทำเลยเดินเดินมุ่งมุ่งมุ่งเฟซนี้เลยแบบว่า
เอาอะไรออกไปที ไหมเข้าใจบ่เข้าใจบ่พวกเจ้าเข้าใจที่ครูบอกบ่สวัสดีคุณยายมาวินเอากดหัวใจไว้ ค่อยสิไปกอดเลยเอาข่อยกอดเองก็ได้ค่อยไปจึ้มอ่า ก็เป็นเพื่อนแม่จันเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมง่ายมาก ง่ายมากเลย นี่คือวิธีการวิธีการ อ่า ไอ้เบ้า เจ้าก็ว่ายากแท้บอกให้กดถูกใจถูกใจนี่เขาจะได้เพิ่มเพื่อนเขาจะได้จับมือ <laughs> ไอ้เบากดถ้าเป็นเพื่อนกันแล้ว ตรงนี้จะไม่ขึ้นนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วมันจะไม่ขึ้น มันจะไม่ขึ้นข้างๆนะคะ มันจะไม่ขึ้นข้างๆให้แสดงว่า
ด้าน
อภิสิทธิ์บอกว่า คิดว่าออกว่าสิโตนเดี๋ยวเฮงๆปังๆบอกเรากดถูกใจแน่ไอ้บ้าวเออไอ้บ้าวกดถูกใจเดี๋ยวนี้ไอ้บ้าวกดถูกใจเดี๋ยวถ้ามาถ้ากอดเป็นไปกอดไอ้แพ้แล้วจ้าโอเคกอดไอ้แพ้แล้ว น้องนางก็เพิ่งผ่านเรียวนะคะ พี่แพ้น้องเรามาเรามาอยู่ตรงนี้เราก็มีแต่คอนเทนต์นะคะคอนเทนต์ความสนุกสนานเนาะเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ ช่วยกันผลักกันลงขาบ้านคุณลุงก็จะไลฟ์ทุกหนึ่งหนึ่งทุ่มนะคะ พี่แพ้เพราะคุณลุงปิดเทอมแล้วนะคะคุณลุงจะไลฟ์หนึ่งทุ่มมาหาสองทุ่มอย่างนี้นะคะ แต่วันนี้ขอเพิ่มไปจู้เป่าคุณยายน้องมาวินไปก่อนอ่าไปก่อนคุณโคราชบ้านฉันแล้วนะคะของเดียวกันเนาะเพื่อนอะไรนะลูกเรือยังไม่ครบขึ้นได้ไหมพี่ปอแต่ว่ายังไม่เปิดหมดนะเพิ่งเปิดเมื่อได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแม่แจ่มมากเออแจ่มมากเราเป็นทองกวาวทองกวาวแต่ต้อง
แล้ว แล้ วที่ teacher ลุงที่
ก่อนเลยก่อนเลย คุณครูต้องอยู่หน้าจอนะ โอเค คุณครูต้องอยู่หน้าจอ หน้าจออีกแล้วใช่ไหมห้ามลงห้ามลงเป็นบอหามวันนี้เอออ่าคุณแพ้ตอบกับพี่หอมนะคะตอบกับพี่หอมนะคะ เดี๋ยวด้วยค่ะทุกคน โอ้ห้าสิบเก้านาที วันนี้คุณลุงขออนุญาตเป็นหนึ่งนาทีหนึ่งชั่วโมงครึ่งฉันจะเอาพวกเจ้าขึ้นกอดก่อนจ้าคุณหอมชื่นใจพี่หอมกอดพี่สุหรือยัง เดี๋ยวนะทุกคน โอ้ยชั่วปากว่าติ่งเดนะคะ แต่ว่าเราจำได้เนาะทักน้องเอสโซนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสิบสามดวงตาขอบคุณค่ะวันนี้เอออ่าคุณแพ้ตอบกับพี่หอมนะคะตอบกับพี่หอมนะคะ เดี๋ยวด้วยค่ะทุกคน โอ้ห้าสิบเก้านาที วันนี้คุณลุงขออนุญาตเป็นหนึ่งนาทีหนึ่งชั่วโมงครึ่งโอ้ยมวนแห้งไอ้บ้าวไอ้บ้าวเจ้ากดถูกใจไปจุดท้ายมาสิไปจับมือเจ้าโอ้ยเดี๋ยวค่อยปวดหัวค่อยบอกหัวไอ้เอ็นมาแล้วมาแล้วมาแล้วขอบคุณหกล้านดวงตานะคะ ขึ้นใหม่ได้ไหมเห็นไหมเห็นยังสองคลิปแล้วเนาะสอนไปสองอ่ะอะไรเรียกอะไรนะสอนไปสองอ่ะสองคนแล้วที่คุณลุงไปก่อนนะคะ มีอ่ะ <laughs> หัวรอเดี๋ยวเด้อฉันจะก่อนห้องจ้าน้องนางบอกขอบคุณค่ะนะคะอ่าอ่าพี่ปอทักกับน้องนามเอ่อเอฟเพชรบนหัว <laughs> โอ้ยไม่อยู่กับหัวฉันพี่มนพี่มนกอดพี่มนหน่อยทุกคนอ่าพี่มนกอดหนูหน่อย เดี๋ยวนะพี่เพชรบอกว่ามาครับผมพระพุทธชินราชจะไปหาใบไม้ให้แพะกินเนาะบัดนี้เนาะเนาะคุณคุณยายน้องอย่างว่าเปิดตาเจ็ดโมงครึ่งเด้อจ้าโอเคทุกคนเจ็ดโมงครึ่งไปให้กำลังใจบ้านยายน้องมาวี สวัสดีจุฑามาศครับดีครับดีครับอ่าพูดสั้นๆนะคะคุณเพชรบอกว่าเดินทางปลอดภัยครับผมอย่าลืมอย่าลืมขอตัวและขอหัวใจนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นเลยเป็น